แม่นหยังล่ะ
ซื้อให้กินเด้
โอ้
ซื้อให้น้องกินเด้ ก่อนอื่นอย่าอย่าดราม่าเด้อทุกคนเด้อว่าเออกินหรูอยู่แพงบ่แม่นจังซั่นเด้
มันก็ต้องแนวนั้นอยู่แล้วแหละ
บ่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 
แต่ว่าในสิ่งที่พวกเราเฮ็ดนี่ก็ฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันแนวทางเราอาจจะแบบว่าอ่าใช้ชีวิตบ่เหมาะสมก็ฝากท่านผู้ชมแนะนำเพื่อจะเป็นแนวทางที่ดี
อืม อืม ก็คือ
อืม
เต้ยพลนี่ครั้งที่สองในชีวิตเกิดมาสามสิบสามปีนี่ได้กินอเมซอนได้
อื ม อืม
ก็มื้อนี้ไอ้โบ้ถามว่ากินบ่วะอ้ายสิซื้อสู่กินอเมซอน
อ๋อ
แบบว่าเต้ยพลก็จำได้นะน่าจะ สามสี่ ปีขึ้นหลังบ่ที่ซื้อนี่กินครั้งแรกกินนะโอวัลตินซื้อกินนะแล้วมามื้อนี้เนาะไอ้โบ้ก็ซื้อให้กินทุกคนนะคือสิ่งที่บ่าวเต้ยพลเว้าล่ะถ้าผู้ใดรู้จักโบ้โซลาร์เซลล์นะทุกคนนะอ่า
เขินเด้
เรา เราสิมีแต่ให้เด้เราบ่ได้อยากได้อิหยังจากน้องๆเด้นี่คือสิ่งที่เต้ยพลซึมซับแล้วก็ได้จากเรานะอันนี้บ่แม่นย่องเด้
นี่ละย่องแล้ว
บอกความจริงเด้ อ่าทุกคนมื้อนี้เต้ยพลมายืนอยู่ถนนอโศกทุกคน บี ที เอส อโศกขึ้นมาเทิงก็มาอลังการแท้เมืองไทยเนาะเจริญคักแต่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เต้ยพลสิมาหาคนคนหนึ่งนะทุกคนเป็นไผเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนะนัดเพิ่นไว้เด้พี่น้องนัดเพิ่นไว้เพิ่นว่าเพิ่นท่าอยู่นี่เต้ยพลก็เลยสิไปเบิ่งนะเพิ่นมาฮอดหรือยังเนาะคนสำคัญพี่น้องคนพิเศษเด้บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนเลยเด้เราอยู่ไสน้อบัดนี้
ไม่เคยคิดจะปรับ จะเปลี่ยน ไม่ จะไม่ทน
เพิ่นอยู่ไสล่ะเพิ่นอยู่ไสล่ะแม่นเพิ่นตัวบ่เพิ่นนัดบ่าวเต้ยพลอยู่นี่นะเพิ่นว่าอยู่ข้างเทิงนี่แหละเพิ่นว่า
ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้ายิ่งประหยัดยิ่งประหยัดยิ่งลดร้อน
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า บี ที เอส ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารให้ถูกประเภท และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรผู้สูงอายุเมื่อร้องขอ
พอแล้วทุกคนพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
กรณีตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภท
ทุกคนจื่อหน้าได้บ่ทุกคน
เจ้าหน้าที่จะริบบัตรโดยสารในพื้นที่เดินทาง
พอแล้วพอแล้ว นั่งอยู่นั่งอยู่
และปรับเป็นจำนวน
ทุกคนพอแล้ว
ยี่สิบเท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
โอ้ ก็อายซ้ายเลยพี่น้อง
Attention please. Passengers are requested
บ่ได้พ้อหน้าพ้อ ตากันเป็นเดือนสองเดือนเลยเด้ทุกคน
to only use card in accordance with terms of use.
โอ้ มื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้อเรามื้อนี้
Please cooperate by presenting proof of identity to B T S staff upon request.
พ้อแล้วมา พ้อแล้ว สวัสดีครับสำบายดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับอ้าก็ได้กล่องงามแท้ก็ได้ขากล่องงาม
Misuse of cards or abuse of cards conditions will result in Feature of the card, together with any
<laughs> ไปไสมื้อนี้
พู้นแหล้วไปหมอ ชิตพู้นแห
remaining trips.
หมอ
In
ล้วไปไปสวน
ชิดบ่
พู้นแหล้วไปนั่งเล่น
addition, a fine of not exceeding twenty
ในสวนในร่มพู้นแหล้วมื้อ นี้
อ่าโอเคเนาะ
times the maximum.
สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีโบ
สำบายดีน้องไซล่าสำบายดี เอฟ ซี บ่าวเต้ยพล
ก็คือก็คืออันน้องถ่ายคลิปมาแต่
Channel
บี ที เอส แล้วเห็นหน้าเนาะ
ว่า
พอลงมาจาก บี ที เอส ทุกคนนี่เด้
แม่นหยังล่ะ
ซื้อให้กินเด้
โอ้
ซื้อให้น้องกินเด้ก่อนอื่นอย่าอย่าดราม่าเด้อทุกคนเด้อว่าเออกินรู้อยู่แพงบ่แม่นจังซั่นเด้
มันก็ต้องแนวนั้นอยู่แล้วแหละ
บ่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 
แต่ว่าในสิ่งที่พวกเราเฮ็ดนี่ก็ฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันแนวทางเราอาจจะแบบว่าอ่าใช้ชีวิตบ่เหมาะสมก็ฝากท่านผู้ชมไว้นำเพื่อจะเป็นแนวทางที่ดี
อืม อืม ก็คือ
อืม
เตยพ่นนี่ครั้งที่สองในชีวิตเกิดมาสามสิบสามปีนี่ได้กินอเมซอนได้
อื ม อืม
ก็มื้อนี้ไอ้โบถามว่ากินบ่วะอ้ายสิซื้อสู่กินอเมซอน
อ๋อ
แบบว่าเตยพ่นก็จำได้นะน่าจะ สามสี่ ปีขึ้นหลังบ่ที่ซื้อนี่กินครั้งแรกกินนะโอวัลตินซื้อกินนะแล้วมามื้อนี้เนาะไอ้โบก็ซื้อให้กินทุกคนนะคือสิ่งที่บ่าวเตยพ่นเว้าล่ะถ้าผู้ใดรู้จักโบโซลาร์เซลล์นะทุกคนนะอ่า
เขินเด้
เรา เราสิมีแต่ให้เด้เราบ่ได้อยากได้อิหยังจากน้องๆเด้นี่คือสิ่งที่เตยพ่นซึมซับแล้วก็ได้จากเรานะอันนี้บ่แม่นย่องเด้
นี่ละย้องแล้วอวยกันเองแล้วบัดทีนี้
บอกความจริงเด้ บ่ได้อวยเด้มื้อนั้นมื้อนั้นน่ะที่ว่าตัวบ่าวเตยพ่นอยากย่อไอ้บ่าวเตยพ่นนั่นขึ้นอิหยังก็
อะฮะ
ไอ้วันแบงคอก
อืม
เพิ่นตัวอยากให้เตยพ่นขึ้นเตยพ่นบ่ขึ้นเนาะเตยพ่นฮู้ว่าเพิ่นสิจ่ายให้เตยพ่นบ่เอา
อืม
เนาะพี่น้องก็คือมื้อนี้แหละพอออกมาพ้อหน้าพ้อตากันแหละก็ซื้อให้กินเลยเด้อยากให้กินน่ะนะพี่น้องแล้ววันนี้แต่คนอยากถามเนี่ยเป็นหยังคือแบบเวลาไปกับหมู่หรือว่า
อา อา
น้องๆเพื่อนๆเป็นหยังคือมักเลี้ยงข้าวเลี้ยงหยังคนอื่นในความรู้สึกส่วนตัวอะนะ
ในความรู้สึกส่วนตัวเนาะคืออ่าอย่างตัวเราก็มีเฮ็ด
อาๆ
YouTube เนาะเราก็เฮ็ดมาก่อนแล้วก็
โดยๆ ครับผม
ยอดวิวอาจจะดีก่อน
อ๋อ
นะในเมื่อยอดวิวเราดีก่อนเราก็อยากจะเอายอดวิวที่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเรานะก็แบ่งปันกัน
โอ้
แบ่งปันกันนะมีอยู่หนึ่งกับสองนะครับ
อืม
สองก็คือไอ้เรื่องน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่ เอฟ ซี ที่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนะคนไทยเพิ่นก็มักที่จะอัปซัปพอร์ตให้บ่าวโบ้แบบเทื่อละสองสามร้อยเทื่อละห้าร้อยจั่งซี้
โอ
เห็น้เดินเหนื่อยเหนื่อยก็อยากจะ
อ๋อค่าน้ำ
สนับสนุนค่าน้ำนะค่าน้ำก็เลยว่าเฮ้ยเมื่อมีผู้ให้เราก็ต้องให้ต่อ
โอ
ให้น้องๆกันว่า
้ ส่งแบ่งปันน้ำใจประมาณ
แบ่งปันน้ำใจ
โอ้ประมาณนี้บ่
นะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยแหละบ่แม่นว่าเรื่องที่เราอยากจะเฮ็ดเพื่อจะอ่าเอาหน้า
ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่อันนี้บ่เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายคลิปซะเด้ทุกคน
<laughs>
บ่อยากให้ถ่าย
คือคือมันแบบว่าเราอยู่ด้วยกันเราเกาะกลุ่มกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
แม่นๆอยู่
เป็นเรื่องที่ดีนะ
เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าอย่าอย่าทิ้งกันนะให้รักกันนะอยู่กับบ่าวโบ้นะ
ในเมื่อเราได้รับความจริงใจจากน้องจากเพื่อนๆเราก็ต้องมีสิ่งที่เราอยากจะให้ด้วยความจริงใจ
อืม
ให้ด้วยความจริงใจมันมันมากมายมหาศาลกว่าเงินทองที่เราจะจะตีเป็นมูลค่า
แม่นเด้โบเว้าถูกเดะก็คือบางเทื่ออั่น เอฟ ซี ก็ทักมาถามว่าเป็นหยังเต้ยพลคือบ่รับเงินจั่งซี้นะเต้ยพลเกรงใจอ้ายแบบว่าเพิ่นอยากให้แต่บางเทื่อเราก็แบบคิดแบบ
โอ
เกร้งใจเพิ่นเดะจักจั่งใดเดะแบบหลายเรื่องหลายราวในชีวิตแบบถ้าบ่มีโบ้โซลาร์เซลล์ก็บ่มีเต้ยพลนะอันนี้อันนี้คือมุมมองของมุมหนึ่งที่เรื่องราวที่เล่ามาเกริ่นมานี่ก็คือจากผู้ชายคนนี้แหละเนาะทุกคน
อีกแล้ว อีกแล้ว คือก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะว่าการที่เราพูดอย่างนี้มันเป็นเหมือนข้อผูกมัดสำหรับตัวของตัวเองนะ
อืม
การที่เราการที่เราอ่าบอกว่าบุญคุณมันไม่เป็นบุญคุณนะ
โอ้มันก็ต้องบุญคุณเด้
แรกๆมันคือโอกาสที่เรามอบให้กัน
โอกาสเนาะ
และโอกาสนั้นน่ะคือเขารักษาไว้นะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าดีถ้าเป็นคำว่าบุญคุณนี่มันมันรู้สึกผิดสำหรับตัวเองเด้มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากจะเจอกันเลยนะถ้าพูดอย่างเงี้ย
บ่ โอ้ยอย่าว่าซั้นติ
เอาเรื่องจริงเพราะว่าความคิดของบุคคลที่อยากจะเห็นเพื่อนเห็นน้องเติบโตโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนสิ่งใดๆคืออยากจะบอกว่ามันคือโอกาสที่เรามอบให้น้องแล้วนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดเหมือนครูอาจารย์เห็นไหมอยู่ในโรงเรียนนะโอกาสที่ครูอาจารย์ศิษย์สั่งสอนลูกเรียนนะ
อ
คืออาจารย์ไม่อยากจะได้อะไรกับนักเรียนเลยถ้าเกิดว่าเป็นบุญคุณเนี่ยมันจะแบบมันจะแบบเป็นอะไรที่มันผูกพันและติดค้างกันไปตลอดเลยครู
ืม ติดค้างมันต้องต้องได้ชดใช้กันน่ะ
มันคือโอกาสที่คุณครูมอบให้กับนักเรียนเมื่อคุณครูมอบโอกาสให้กับนักเรียนแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือความตั้งใจในการเรียนในบทเรียนนั้นๆแล้วไปต่อยอด
อ๋อ อืม
ในหน้าที่การงานหรือว่าสายงานของตัวเอง
อืม
นั่นเองนะไม่มีสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นบุญคุณนะ
ได้ดีมาแล้วอย่าลืมบ่าวโบ้นะไม่เคยพูดนะไม่เคยพูด
โอ้มันมันคือเราจำแค่ว่าเราให้โอกาสเขาภายภาคหน้าไปเราแก่ตัวไปเราอาจจะได้รับโอกาสจากน้องๆเพราะว่ามันคือเราไปน้องๆมาเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า
ทุกอย่างเนาะอ้ายเนาะ
อา
คนเราสูงได้มันก็ต่ำได้คือว่าล่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยไอ้โบ้ก็สิสอนตลอดคือความดีความดีที่ที่จะอยู่คู่กับเราตลอดชีวิต
เออ คือความดีเนี่ยมันคือว่าเราไม่ก็ไม่ใช่คนดีนะแต่ว่าเราต้องฝึก
อืม
ฝึกให้เป็นคนดีเพราะคนความดีมันทำยากเป็นคนดีมันเป็นยาก
แม่นอยู่ แม่นอยู่ไอ้โบ้
เป็นคนไม่ดีเป็นวันเดียวปุ๊บไปถือปืนไปขอโทษปล้นร้านทองอันนี้น้องๆก็อย่าเอาแบบอย่างนะวันเดียวตำรวจตามเจอ
อืม
แต่ความดีนี่ใครก็ไม่เห็นสักทีเลยเพราะฉะนั้นมันต้องฝึกืเอาบ่าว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 เต้พลมีสิ่งเดียวคืออยากจะเป็นคนดีนะก็คือไปบวช
อ ม ไปบวช
ก็หลายๆคนก็อยากมีแฟนดีก็ไปไปหาแฟนเป็นพระ
<laughs> <laughs> คลิปคลิปนี้ก็คือเต้ยพลนี่บ่ได้มีอิหยังเลยพี่น้องแค่อยากมานั่งอัดคลิปกับเพิ่นนี่แหละคือหลายเรื่องหลายราวแหละแบบว่าเราก็ถือกระสอบกระแสอิหยังแหน่เนาะข้อยก็แบบอยากให้กำลังใจเพิ่นน่ะนะพี่น้องแต่ก่อนแต่ก่อนมาแล้วแหละแต่บ่ยังมาเห็นกันมื้อนี้ก็เลยอยากให้กำลังใจเพิ่นว่าคือโบ้โซลาร์เซลล์อะมอบอะไรหลายๆอย่างให้สำหรับเต้ยพลนะ
อืม ตรงนี้เรา คือ <chuckles>
เอฟ ซี บางคนก็ยังบอกว่าให้เกาะกลุ่มกันไว้ให้รักกันไว้อย่าทิ้งกันนะให้อยู่กับบ่าวโบ้นะบ่าวโบ้เป็นคนดีนะนี่คือ เอฟ ซีพูดนะเต้ยพลไม่ได้พูดนะ
โอ้โฮ
เอฟ ซี คอมเมนต์มานะอันนี้จริงนะบ่าวโบ้นะ
คือขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณใน ในความรู้สึกที่
อ่า
ที่คนเข้าใจนะ แล้วก็
อ่า
มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบนะครับนะครับ
ครับ
ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะมุ่งหาในเรื่องที่ไม่ดีของบ่าวโบ้เอามาตีแผ่ก็
อ่า ไม่ คนที่ชอบเขาก็จะมองในมุมที่ดีไงส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะมองจุดเสียว่าตรงไหนที่มันจะพูดได้มันก็จะเป็นแบบนี้มันสองเขาเรียกอะไรเหรียญสองด้านเนาะบ่าวโบ้เนาะคือคนที่ชอบชอบเรารักเราเมตตาเรายังไงเขาก็มองเราเป็นเป็นอ่าทางที่ดีอยู่แล้วอ่ะ
อืม ก็ สำหรับสำหรับคนที่ไม่ชอบก็เจอกันก็คุยกันเนาะ ปรับความเข้าใจกันนะเผื่อเราได้รู้จักกันแล้วก็อาจจะชอบกันก็ได้
อืม โอ้เพราะว่าเต้ยพลกับไอ้โบนี่ปีกว่าได้อ้ายเนาะรู้จักกันเนาะ
ดีกว่าเหรอครับ
ปีกว่าเลยได้อ้ายแต่นับตั้งแต่วันที่เปิดช่องวันแรกเจอบ่าวโบเลยนะ
อื ม
มีอ่าบ่าวต้นบ่าวอ้อมเซโนบ่าวโบนะคนที่ทำให้เป็นเต้ยพลในวันนี้และหลักๆเพิ่นกลับมาอยู่กับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปกับเพิ่นถ่ายคลิปกับเพิ่นเพิ่นก็แนะนำวิธีเฮ็ดคลิปจังซั่นจังซี่ก็หลายๆเรื่องนะคือไม่กักเลย
อ๋อ
คือประสบการณ์เต้ยพลทำคลิปบางคนเนาะนี่พูดบางคนเราถามเขาไม่บอกแล้วนะเขากักแต่บ่าวโบ้สอนทุกอย่าง
ไม่บอก อืม
คือไม่กักนี่คือคือความรู้สึกส่วนตัวที่ได้รับนะคนเราจะบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะคนโตแล้วเนาะกินข้าวแล้วนะกินข้าวปลาหัวใจแล้วมันก็ต้องฮู้ว่าคนใดที่ให้ใจอ่ะว่าจังซั่นซะอ้ายเนาะว่าในฐานะเป็นน้องได้นี่ได้
อืม ๆ ก็
อ่าผ่านคลิปนี้นะ
ขอบ ขอบคุณ ขอบใจน้อง
ก็อยาก อยากให้ เอฟ ซี ว่าได้พ้นเห็นคลิปนี้แบบว่านี่แหละพี่น้องอยากให้เขากำลังใจอ้ายเพิ่นหลายๆนะแบบว่าอยาก
ๆโอ้โฮ <chuckles> คือก็คิดถึงนะ
ช่วง
คิดถึงแล้วก็
อืม
แล้วก็ แล้วก็เป็นห่วงน้อง ๆ ที่เข้าใจกันผิดนะ ก็อยากจะคุยกันนะครับเราเรา
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็เป็นห่วงน้อง ๆที่เข้าใจผิดกัน
อืม
อยากจะคุยกัน
อืม
มากกว่าที่จะ จะ จะทำร้ายกัน
ก็คือ สองสามมื้อเห็นเงียบๆไอ้แจ๊บโทรหาเป็นหยังอ่าเงียบๆเป็นหยังซั่นดอก
อ๋ อ จริง ๆ แล้วก็อยากอยู่คนเดียวนะครับ อยากอยู่คนเดียว การทำคลิปทุกทุกวันนี้
เกิดอิหยังหยังขึ้น เกิดหยังขึ้นซั่นดอก
คือก็ด้วยความที่เราทำงานเหนื่อย ๆ
โอ้
ทำงานเหนื่อย ๆ บ้าง แล้วก็คิดถึงบ้านบ้าง คิดถึงเพื่อน ๆ บ้างคิดถึงน้อง
อืม
ๆ บ้าง
บาง
แล้วก็เจอคำถามที่เป็นแง่ลบ ก็คิด ทบทวนตัวเอง บ้าง อยากอยู่คนเดียวบ้างว่า
โอ้นั่งนั่งถามเจ้าของบ่
เราควรจะทำคลิปต่อ หรือว่าเราจะหยุดแค่นี้ เพราะว่าบางคลิปที่เราทำไปทำเพื่อความสุข แต่ว่ามันออกสื่อสาธารณะแล้วนะครับ เราก็เห็นคอมเมนต์
อืม
แต่เราก็ต้องรับฟังนะครับ รับฟัง แต่ว่ามันก็เหมือนขี่จักรยานนะครับไปตำหนาม ยางแบนแล้วก็จูง แล้วก็เมื่อย แล้วก็ท้อ ขี้คร้าน บ่อยากไปต่อ <chuckles>
ก็มีหลายเรื่องราวเนาะในชีวิตคนคนหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ เว้าง่ายๆก็มันก็มีท้อมีเมื่อยแหน่ มีอยากอยู่คนเดียวแหน่
อ่ะ
อารมณ์ของคนเนาะ
แม่อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียว
บางเทื่อก็ออกมาหาน้องหานุ่งจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็นี่แหละพี่น้องก็ตอนนี้เจอกับบ่าวโบ้มาฮอดเดือนแล้วบ่ที่มาสวนมื้อนั้นฮอดฮอด
น่าจะเดือนน่าจะเดือนนะก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเพราะต่างคนต่างไปทำคอนเทนต์ของตัวเองนะก็เลยไม่ได้นั่งคุยกันแบบนี้ก็คิดถึงน้องๆนะคิดถึงน้องๆน้องนุ่นน้องแตงอ่อนแล้วก็หลายคนนะที่เราเค้
เดือนเนาะ แม่นๆ โอ
ยรักกันรู้จักกันนะครับเพราะว่าน้องเขาก็อ่าโดนโดนอ่าสื่อแล้วก็โดนบูลลี่หลายๆอย่างตัวเองก็เป็นอาจจะเป็นต้นเหตุนะเป็นต้นเหตุในเรื่องราว
โอ้เนาะ อืม อืม อันนี้อ้ายโบ้เว้าเองเด้ แต่คนบ่เกี่ยวเด้
อ่าเป็นต้นเหตุในเรื่องราวเราก็อยากจะอยากจะคุยอยากเจอน้องๆอ่ะคิดถึงนะเพราะว่าเรา
<laughs> แต่คนบ่เกี่ยวแต่คน เออ
รักยังไงก็คือรักอย่างนั้นครับไม่ได้
โอ้ ก็คือในสายตาบ่าวโบ้ทุกคนก็ยังเป็นน้องเสมอ
ไม่ได้แบบ
นะ
อ่า
ถ้าเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนเสมอทุกคน แต่บ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บ อันนี้คือพูดในฐานะที่เป็นน้องเนาะ
นะ
ผู้ชายที่ชื่อโบ้เนี่ย หาได้ยากเขาบอกคำนี้นะเขาพูดกับบ่าวเต้ยพลแบบนี้นะไอ้โบ้นะ
<chuckles>
พูดกับน้องชายคนนี้ว่าสินะ คนที่ชื่อโบ้โซลาร์เซลล์นี่หาได้ยากเพื่อนที่นิสัยแบบนี้นะ
โอ้
อ้ายคบมานี่ โบ้นี่คนนี่ร้อยเป็นร้อยแล้วว่าสิได้
อันนี้อันนี้อันนี้อวยอวยกันเองแล้วเนี่ย
เอ่อไม่ใช่อวยนะ เขาไม่ได้พูดออกกล้องนะ เขาโทรมาหาเต้ยพลนะ เวลาคุยกันน่ะ เพิ่นว่าจังซี่ได้อ้ายบ่เชื่อไปถามเราเด้ เราว่าจังซี่เลย อันไอ้แจ๊บอ่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิดว่าแบ่งแยกกันเนี่ย
อืม ไม่ใช่แบ่งแยก เราแบบว่าเนี่ยอยากให้เต้ยพลน่ะออกมาหาเพื่อนๆบ้าง
อื
มันมีเหตุเหตุการณ์แบบนี้
ม
คือเต้ยพลทำไมไม่ออกมาหาเพื่อน
อ๋
มาหาพี่
อ อ่า
อ่ามาหาบ่าวต้น มาหาไอ้โบ้ มาหาบ่าวแจ๊บ
อืม
อยู่แต่คนเดียว เนี่ย
อืม
ที่ไปกับบ่าวโบ้แบบนู้นแบบนี้นะเอ่อคุยกันคือแบบว่าอยากให้เต้ยพลออกมาช่วงหนึ่งเต้ยพลไม่ออกมาหาใคร
ก็คุยกันคุยกันคุยกัน คิดถึงคิดถึงคิดถึงแล้วก็เงียบไปเป็นยังไงโกรธกันไงงอนกันไหม
อ่าเต้ยพลก็ มันไม่ได้โกรธมันไปคนเดียวผมอ่ะ คือไปคนเดียวไปทำคอนเทนต์คนเดียวแบบ คืออยากลองว่าเฮ้ยเราจะไปคนเดียวเนี่ย เราจะถ่ายคลิปหรือว่าทำอะไรเนี่ย จะมี เอฟ ซี หรือมีคนที่รักเราเนี่ย จะดูเราไหมก็ยังมีคนดู
ยังม
อียากลองแบบเดินด้วยขาตัวเองอ่ะ เอาง่ายๆ แบบว่าอยากอยากลองทำด้วยตัวเองอ่ะ ไม่ใช่ไปแต่เกาะคนอื่นแบบเนี้ย เราก็มีวันเติบโตในความคิดนะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครนะบอืโบมันเป็นแบบนั้นนะ
อ ม
แต่เคยลองพักหนึ่งอะนะ แต่พ้นกับจะสิแหละหมู่ก็หลายอ้ายก็หลายเนาะ ไปหาผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่นะ มันเป็นแนวทางที่ อ่าว่าจั่งใดวิถีชีวิตเราอะนะ เดี๋ยวก็ไปอยู่กับหมู่แหน่
คือเท่ากับบ่ได้มีเพื่อนแค่เฮาเนาะมีมีเพื่อนหลายๆคน
อืมแม่นบ่มีบ่แม่นแต่ว่ามีแต่อ้ายโบ้อะนะ มีหลายคน บางทีคนก็เลยไปๆมาๆนะ ก็คือ
คือเข้าใจน้องนะบางจังหวะนะเราก็ทำงานกินเงินเดือน
แม่นแม่น
การทำยูทูบนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะ
แม่นแม่น
บางทีการเดินทางเนี่ยมันต้องมีต้นทุน
แม่น
มองออกว่าเราไปตรงนี้เราจะใช้เงินเท่าไหร่เราจะกลับมาเราจะเหลือเงินเท่าไหร่พรุ่งนี้เราจะเอาเงินไปซื้อข้าวสามมื้อนะฮะแล้วก็กว่าจะดึงเงินเดือนออกเนี่ยเราต้องบริหารเงินเพราะฉะนั้นก็อาจจะเข้าใจในบางโมเมนต์ของของเพื่อนๆแล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ยตัวบ่าวเองก็ก็เดินทางแล้วก็จะมีเงินที่แบบเตรียมไว้อยู่แล้ว นะ
ก็คือ บางเทื่อ การเฮ็ดคลิปบางเดือนน้องก็บ่ได้ได้เดะแต่ว่าเฮ็ดไปญ้อน ใจมักจั่งซี้แหละอยากแสดงออก
อา
แม่นคืออ้ายว่าเดะบางเทื่อก็หมู่บอกเฮ้ยมาเต้นฟ้อนให้หน่อยจะพาไปถ่ายเพลงคือไม่ได้ได้ค่าตรงค่าตัวนะเพื่อน ไม่ได้ไปเอาเงินนะคือไปช่วยกัน
อา
อ่านั่งรถไปเองจ่ายค่ารถเองซื้อข้าวกินเอง
ทั้งทั้งทั้งที่เราเอาเวลานั้นไปทำคลิปเราจะได้กว่า แต่เราเลือกที่จะไปกับเพื่อน
ช่วยคืออยากช่วยก็คือไม่ทิ้งกันเหมือนบ่าวโบ้สอนน่ะคนที่เขา
อืม
เหมือนบ่าวโบ้ว่าเออน้องยังไม่มีคนรู้จักยังไม่ได้เงินก็ช่วย
อืม อ
นะเหมือนกันเลยอันนี้ก็เพื่อนยังไม่คนไม่รู้จักเยอะเรา
ืม อืม
พอคนรู้หน่อยเราก็ไปช่วยเขา เผื่อให้
ก็ อนาคต
อนาคตนะ
บ่าวเต้ยพลอาจจะมียอดวิวที่แบบปัง ๆ แล้วอันนั้นก็อาจจะมาเลี้ยงข้าวเราก็ได้ เราก็คงดีใจ
<laughs> เลี้ยงเขาแต่ได้บ่เคยให้จ่าย
เพราะว่าเราไม่
<laughs> นี่เป็นเรื่องจริงนะทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อน
โอกาสหน้า ไม่
<laughs> พามาเลี้ยงข้าวพี่มาหาผมจะเลี้ยงข้าว
อา
พอถึงตอนจ่ายตังค์ไปจ่ายก่อนแล้วเอาตังค์ให้ใส่มือแบงค์พันไม่เอานะบอกพี่เดี๋ยวนี่คำหนึ่งนะน้องยังยังประทับใจนะ
อะฮะ
อ้ายเห็นโตเฮ็ดงานเมื่อยแล้วเห็นโตล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วอ้ายบ่ให้โตจ่ายดอกอ้ายจ่ายดีกว่า
เออ อืม อืม
เนี่ยผู้ชายคนนี้พี่น้อง
อะฮะ
หลายรอบนะจนแต่พ้นจะบ่กล้าไปนำเลยไปแต่ได้เลี้ยงเขาแต่นั้นก็เลยแบบ บ่กล้าไปนำเหล้าไม่อายไม่ใช่อะไรนะเกรงใจเด้บัดนี้ไปแต่ได้ก็เลี้ยงเบิดเทื่อละพัน สองพัน สามพันห้วย เฮาก็แบบว่าจังใดอะนะ
มันเป็นความสุขที่เราได้แบ่งปัน
นี่คือคือโบโซลาร์เซลล์แท้ๆเด้พี่น้องนะมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปว่าซื้ออันนี้ให้กินน่ะ
เป็นเป็นความสุข อืม
บอกว่าอย่าถ่ายอะนะบ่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 ถ่ายดอกแต่ว่า ความจริงคือความจริงเนาะทุกคนเนาะ
กินหรูอยู่สบายว่าสิว่า
เพิ่น เออบ่อ้ายนี่คืออยากให้น้องได้ชิมเพิ่นว่ามันสิเป็นจังใดว่าซั่น
เดี๋ยวมันสิว่ามื้อหน้าไปซื้อกาแฟ Starbucks พู้นเด้มาหากิน Amazon ยังธรรมดามันสิว่า
นะ อืมก็บ่ว่าปานนั้นเนาะทุกคนไปเพิ่นก็เป็นคนที่บ่กินกาแฟอยู่แล้วนะมื้อนี้ก็กินหยังก็เผือกไว้
อืมเรื่อง
เผือกเนาะ
ไอ้ชานม ชานมปั่น
เนาะก็โอเคไอ้โบมีหยังอยากฝากคลิปนี้บ่เอาสุดท้ายได้น้องบ่รบกวนน่ะ
ก็คลิปวิดีโอตอนนี้ก็คือว่า
คืออาจจะไม่มีสาระอะไรนะแต่ว่าผมอยาก อยากชื่นชมเรานี่นะอยากอยากบอกความเป็นจริงของเราเนี่ยนะ
<chuckles>
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าโบโซลาร์เซลล์เบื้องหลังนะบ่แม่นคือเฮ็ดคลิปดอก
อืม
แล้วมีอีหยังหลายๆเรื่องนะที่แบบน้องๆหลายคนอาจจะประทับใจนะส่วนตัวเตยพลนี่ประทับใจพี่น้อง เนาะ
นะ ความดีก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
แม่นๆๆๆ
ความดีถ้าเราตายไปแล้วจะมีคน
อืม
กล่าวเกยเอ่ยนามถามหา
เตยพลจะพูดตลอดแหละถ้าไม่มีบาโบ้ก็เตยพลก็ไม่มีวันนี้คือไม่ใช่แบบว่าเออ
อื้อฮือ
ไม่ให้สำนึกบุญคุณนะแต่คนเรามันต้องรู้ดิว่าตัวเองอยู่ อยู่อยู่ตรงนี้จุดนี้แล้วก่อนจะได้ขึ้นไปอ่ะ
อื้อฮือ
กันไดมันมีกี่ขั้นเราต้องรู้ไม่ใช่แบบว่าอย่าอย่า
ไม่อยากให้พูดแบบนั้นน่ะ มันมัน
อ่าอันนี้ส่วนโตเด้อ้ายบ่ต้องบ่ต้องเอาคนอื่นมาส่วนตัวเตยพลน่ะนะเตยพลคิดจังซี่
มัน รักกันน่ะ มัน มันมัน
อ่า
มันจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่เอา
มัน อันนี้ส่วนตัวอ้ายสร้างมันดอก
แค่เรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันไปเห็นกันทักทายหากันเฮ้ยให้พี่ให้เกียรติกันพี่ก็ให้เกียรติพี่อย่างเงี้ย
ไม่เครียดอยู่แล้ว
ดีใจนะดีใจนะ
อืมดีใจอยู่แล้ว แต่ว่า มันบ่ได้อ้ายบุญคุณมันก็ต้องคือบุญคุณอ้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้ส่วนโตส่วนโตปลูกฝังมาแต่ใดแล้ว
โอ้โห ไม่พูดคำว่าบุญคุณกันมัน
อ่าเหมือนเหมือนผมบอกว่าเออเจ้านายผมเนี่ย ผมอยู่ลาวแล้วเจ้านายส่งตังค์ให้ผมก็เป็นก็ถ้าไม่ไม่มีเจ้านายผมก็ไม่ได้มาอยู่เมืองไทยแบบนี้
อ่า
เราก็ต้องเหมือนกันแหละกับบาโบถ้าไม่มีบาโบก็ไม่มีเต้ยพลมันก็เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวมันเนาะ
ถ้าไม่มีพักคนที่ผลักดันว่าเออทำคลิปแบบนี้นะถ่ายคลิปแบบนี้นะต้อง อ่าไปจุดนี้มุมนี้นะ มันก็ต้องมีการสั่งสอนกันอ่ะ บอกกันว่าทำแบบไหน ถ้าบางคนไม่มีความรู้อันนี้พูดเรื่องจริงทำ YouTube มา สี่ห้า ปียังผู้ติดตามไม่ถึงพันเลย ก็เป็นเรื่องจริงนะทุกคน ก็เหมือนอาจารย์คนหนึ่งนะ อันนี้ในมุมมองนะ คือครูอาจารย์คนหนึ่งนะ ที่
ที่จริงที่จริงแล้วไอ้ตัวนี้นะบ่าวเทพบุญนั้นหลายคนอาจจะคิดเหมือนบ่าวโบ้แล้วก็ คนที่ทำ YouTube เขาคงคิดเหมือนบ่าวโบ้แหละก็คือบ่าวโบ้นี่ก็คือไปถ่ายกับน้องๆก็แค่ก็แค่ได้ยอดวิว
อืมมันลึกซึ้งกว่าหัน
แล้วมันก็มันก็มันก็ตอบแทนกันแล้วนี่มันก็จบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็
บางคน
แฟร์
บางคนอาจจะบอกเฮ้ยไปออก YouTube กับคนเขาคนอย่างนู้นอย่างนี้เขาอาจจะจะได้เงินได้นะนะมันมันไม่ใช่ไม่เกี่ยว บางทีเงินคำมันไม่ได้จะเป็นตัวชี้วัด มันมีอะไรหลาย ๆ เรื่องที่มัน ทำให้คนสองคนน่ะ เกิดความแบบ ยังไงคิดแบบฉันพี่น้องอ่ะ
ไป
ผูกมิตรกันอ่ะนะ
เรายังมีคลิปอีกที่ต้องนำเสนออีกหลายคลิปคลิปวิดีโอนี้เราต้อง
โอเค อ่ะไอโบฝากฝากเนี่ยอ่ะฝากสุดท้าย
ก็ฝากอย่างที่แบบว่าเกินไปตั้งแต่เบื้องต้นนิดๆนะว่าความดีนะฮะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เราทำความดีเราตายไปก็จะมีคน ถามหา มีวีรกรรมที่จารึกไว้ ถ้าเกิดเราทำชั่วเมื่อไหร่นะฮะแม้แต่วัด เมรุเขาก็ยังไม่อยากเอาไปเผา
เขาอยากเสื่อมเสียเนาะ
อ่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
นะครับท่านผู้ชมครับ
ฝากไว้ส่ำนี้ขอบใจไอ้ไส้หลาย ๆเนาะ
ยินดีเนาะ
โอเคเนาะสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
สบายดี